โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งแล้วกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้เราจะมาทำคลิปตัวละครตัวฟรีกัน ก็คือตัวฟรีของบลูม่าในภาคดราก้อนบอลซาก้าตอนวัยเด็กของเขาเลยนะครับก็เป็นบลูม่าตัวที่มันเคยมีมาก่อนน่ะซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันก็ได้รับการเปลี่ยนร่าง Awaken เป็นร่าง TUR เรียบร้อยแล้วก็ EZA พร้อมกันในเวลาเดียวกันเลย ผมจะขอเรียกบลูม่าตัวนี้ง่ายๆสั้นๆว่าบลูม่าเด็กแว้นแล้วกันหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่ เพื่อนผมนะอันนี้เพื่อนผมเรียกนะเพื่อนผมเรียกว่าบลูม่าสกอยนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่ใครจะเรียกชื่อว่าอะไรเพราะว่าเธอก็ขับรถงั้นน่ะก็ผมก็เลยเรียกบลูม่าเด็กแว้นแล้วกันผมชอบคำว่าเด็กแว้นมากกว่า <laughs> จะเรียกว่าบลูม่าขับรถก็ได้หรือว่าบลูม่าสายซิ่งอะไรก็แล้วแต่รู้คนเรียกว่าอะไรใครเรียกว่าอะไรมาลองแชร์ได้นะโดยก่อนจะไปพูดถึงความสามารถกันเนี่ยผมจะมาบอกคำตอบที่หลายคนติดอยู่ก็คือเหรียญอเวคของบลูม่าตัวนี้นะครับหาจากไหนเพราะบางคนเขาไม่รู้จริงนะฮะคือเจ้าบลูม่าเนี่ยมันเคยเป็นตัวฟรีที่เคยให้ฟาร์มเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนจะมีแค่ร่าง ASR แล้วตอนนี้มันได้เปลี่ยนร่างใช่ปะล่ะมันต้องใช้เหรียญของเขาในการเปลี่ยนร่างซึ่งเหรียญเนี่ยมันจะหาฟาร์มไม่ได้นะครับเหรียญจะได้จากการทำ mission โดยเงื่อนไขในการหาเหรียญให้ครบเนี่ย มันจำเป็นต้องไป Awaken ตัวฟรีอีกตัวก่อนก็คือตัวฟรีของหยำฉาตัวนี้นะครับหยำฉาตีไม้เบสบอลนะครับเราจำเป็นต้อง Awaken หยำฉาให้เป็นร่างนี้ก่อนนะก็เป็นตัว April Fool Day เหมือนกันนั่นแหละซึ่งตอนนี้หยำฉาเปิดให้ฟาร์มอยู่ดังนั้นใครจะอัพบลูม่าเป็นร่าง TUR แล้วก็ EZA เนี่ยคุณต้องผ่านตัวนี้ไปก่อนคุณต้องอัพหยำฉาเป็นร่างนี้ก่อนแต่ว่า SA เนี่ยไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะวันนี้ผมอัพมาแค่ร่าง TUR ผมก็ได้เหรียญบลูม่าเพิ่มแหละนั่นแหละก็ตามนั้นบางคนเขาติดกันตรงนี้ไงว่าแบบจะหาเหรียญบลูม่าจากไหนบางคนเขาไม่รู้นี่แหละครับคำตอบของผมนะมาดูความสามารถหลังจากการ EZA แล้วกันนะครับผู้นำก็นำให้กับทีมของ DB SAGA แหละคีบวก4ทุกอย่างบวก 77% แล้วก็นำสีม่วงแยกคีบวก3ทุกอย่างบวก 50% ก็เป็นผู้นำตามสไตล์ตัวฟรีแต่ที่พิเศษก็คือมันนำคีบวก4ทำเป็นเล่นไปนะปกติตัวอื่นนี่นำคีบวก3อะไรเงี้ยนี่นำคีบวก4ก็เป็นความพิเศษพิสมนิดนึงส่วนท่าไม้ตายนะครับเป็นการโจมตีแบบใช้อุปกรณ์ด้วยนะไม่ใช่ใช้เป็นการตีแบบหมัดหรืออะไรใช้อุปกรณ์ในการโจมตีนะฮะสั่งโกคูให้ใช้กระบองไปตีหัวซึ่งก็เป็นการโจมตีแบบ supreme damage มีโอกาส high chance ในการ stun แล้วก็เพิ่ม ATK Defense ตัวเองเป็นจำนวน 41% เป็นเวลา4 turn นะครับกึ่ง stack ด้วยแต่ว่าแค่4 turn อะแค่4 turn มันไม่ได้ถึงขั้นแบบ stack ได้เต็มปากหรอกแต่ว่า4 turn สำหรับเปอร์เซ็นต์ ATK Defense 41% ก็ดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะดูแปลกดีส่วนความสามารถ passive หลังจากการ EZA เนี่ยตอนนี้จะมีฉากเปิดตัวด้วยนะครับเป็นตัวละครฟรีที่มีฉากเปิดตัวก็นับว่าสุดยอดมากใครสายสะสมคุณจะพลาดไม่ได้เพราะว่านอกจากตัวมันจะน่าสะสมอ่ะมันเก่งด้วยไงสายฟรีก็ฟาร์มไว้เลยนะครับทุกสายอ่ะคุณจะเป็นคนเล่นฟรีคนเล่นเต็มคุณควรจะฟาร์มเก็บไว้หน่อยถ้าคุณมีเวลาว่างพอ เงื่อนไขในการทำฉากเปิดตัวเนี่ยเราจำเป็นต้องมีโกคูในภาคเด็กอยู่นะโกคูในภาคเด็กอยู่ในทีมเดียวกันกับบูม่าก็สามารถ run แอนิเมชันฉากเปิดตัวได้ ซึ่งเอฟเฟกของฉากเปิดตัวก็จะทำให้ตัวของบูม่าเนี่ยได้ ATK Defense บวก 40% แล้วก็โอกาสในการหลบบวกเพิ่ม 29% เป็นเวลา 4 turn แรก ส่วนความสามารถหลักๆของบูม่าตัวนี้จะมีการตั้งต้น ATK Defense 141% ตั้งต้นนะครับ มีโอกาส High Chance ในการหลบการโจมตีของศัตรูแบบติดตัวมาให้ แล้วก็จะบวก ATK 41% ตามจำนวนที่เราหลบได้ใน turn นั้นๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยไอการบวก ATK 41% หลังจากหลบได้ 1 ครั้งใน turn นั้นน่ะ มันนับ stack ได้ คือมันนับ stack การหลบใน turn ได้เว้ย สมมติคุณหลบดักหน้า 1 ครั้ง คุณได้ damage เพิ่ม 41% 1 รอบ แต่ถ้าคุณหลบ 2 รอบ คุณสามารถได้ buff ตรงเนี้ยครับ buff ATK 41% เนี่ยทับกัน 2 รอบก็ได้ สมมุติถ้าคุณหลบกัน 5 รอบอ่ะมันโดนตีดักหน้า 5 รอบใช่ไหมคุณหลบอย่างน้อยอ่ะไม่ใช่ 5 รอบก็ได้หลบสัก 4 รอบ มันก็เป็น buff ATK เพิ่ม 41% 4 รอบดังนั้นเนี่ยบลูม่าตัวนี้นะครับ damage จะแรงโคตรๆถ้าบลูม่าได้หลบดักหน้าบ่อยมากพอ ก็ไม่รู้ว่าเล่นจริงมันจะแรงขนาดไหน ส่วนความสามารถต่อไปเป็นความสามารถที่เล่นกับโกคูเด็กกันเลยครับ ความสามารถนี้ก็คือจะบวก ATK Defense จำนวน 81% แล้วก็บวกคิ9คินะนึกว่า LR บวกเป็น LR เลยฮะ จะบวกก็ต่อเมื่อนั่นแหละ มีโกคูอยู่ในทีม เอ้ย มีโกคูโจมตีด้วยกันใน turn ทำให้บูม่าจะได้รับเปอร์เซ็นต์ ATK Defense เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ไม้ตายแบบโคตรง่าย การันตีไม้ตายนะครับ คือคิบวก 9 นี่คือมันเป็นความสามารถของ LR เลยก็เอาไปใส่ก็คือหลอดไม้ตายเต็มเลยก็พูดได้ แล้วส่วนต่อไปเนี่ยความสามารถสุดท้ายก็เป็นความสามารถที่เขาพ่วงมาให้ในร่าง TOR ตอน EZA ก็คือมันสามารถ support ได้ให้กับทีม DB SAGA นะครับและเป็นการ support ATK 40 กับ Defense 29% ให้กับทีมนี้ ซึ่งการ sup ของเขาเนี่ยไม่นับตัวเองนะ มันจะ sup ให้กับเพื่อนๆอย่างเดียว ก็จะต่างจากตัว sup ตัวอื่นๆอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ถือว่าดีถึงแม้จะ support คิไม่ได้ แต่ว่าการที่เขาสามารถ support เพิ่มขึ้นมาได้จากของเดิมก็ดีแล้ว เพราะของเดิมเนี่ยมัน support ไม่ได้นะครับ ก่อนจะเป็นร่างเนี้ยมันก็เป็นตัวละครที่ว่าเล่นกับโกคูแล้วเก่งแค่นั้นแหละ มีโอกาสในการหลบก็ปวดๆหน่อย damage ก็พอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดูอะไรมาก คือตอนมันมาครั้งแรกมันเล่นได้แหละแต่ว่านั่นแหละพอเวลาผ่านไปมันก็อ่อนลง แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือคิดว่าตัวดูดีมีประโยชน์ขึ้นเยอะในทีมของ DB SAGA ตอนนี้เลยนะครับ support ก็ได้ บังคับเล่นคู่กับโกคูซึ่งมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับโกคูนี่คือตัวละครหลักในทีม DB SAGA อยู่แล้ว คุณหมดห่วงได้เลยในทีมนั้นนะครับ แล้วก็เก่งด้วยไง มันหลบอ่ะ มันหลบได้ คืออย่างน้อยมัน support ได้ มันหลบได้ การที่มันหลบได้มันก็คือสามารถเอาตัวรอดได้บ้างแหละแล้วก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์จำนวน damage หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแรงแค่ไหนไอ้ตรงที่ว่ายิ่งหลบบ่อยยิ่งแรงเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจมากเลยเว้ย ถ้าเราโชคดีหลบบ่อยมันจะแรงขนาดไหนผมอยากรู้มากๆเห็นเป็นตัวผู้หญิงอย่างนี้อย่าดูถูกนะครับ damage อาจจะทำหลัก7ล้าน8ล้านก็เป็นไปได้ ผมไปแอบเห็นมาอยู่คนเล่นคนอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องของการอัพเส้นทางผมก็อัพเหมือนเดิมสายพี่ธานอสมันม่วงนะครับเบิ้ล14คิ14ถ้าใครอยากเป็นเน้นสาย เพิ่มพลังจำนวนเปอร์เซ็นต์ก็ไปอัพเบิ้ลนำก็ได้เพราะว่าเวลามันตีเบิ้ลมันได้ ATK Defending 41% แต่ว่าผมมันก็ชอบสาย balance นะครับถ้าเราตีเบิ้ลบ่อยแต่ว่าเราตีไม่คีมันก็ไม่สะใจไงถ้าเราตีคีอย่างเดียวไม่ได้ตีเบิ้ลก็ขาดอะไรไปบางอย่างกูก็เลยใส่แม่ง2อย่างเหมือนกันเอาละครับเราจะมาลองเล่นกันกับด่าน Red Zone Cell นะครับผมไม่เคยไปลงด่านไหนและนอกจาก Red Zone ในยุคสมัยนี้นะครับนี่มันยุคสมัยของ Red Zone โจรสลัดวันพีซมีอยู่จริงอะไปเลยดีกว่า ก็ คือด้วยความที่ว่าตัวมันอะ ตัวบลูม่าตัวฟรีเนี่ยความสามารถฉากเปิดตัวโอ้โหโผล่ turn 3ไม่เอาได้ไหมมันโผล่ไกลไปอะ ผมอยากได้ turn แรกเลยไง ขอรีเกมแล้วกัน จะบอกว่าความสามารถอะอย่างน้อยฉากเปิดตัวเหมือนยำฉาเลยและที่มันยิ่งเหมือนยำฉาตัวครั้งเฟสเข้าไปใหญ่ก็คือ มันจำเป็นต้องหลบดักหน้าเพื่อเก่งเว้ยอย่างตัวหยำฉาเนี่ยมันหลบดักหน้าเพื่ออะไรเพื่อเอาความสามารถในการตีเบิ้ลเพิ่มเพราะการตีเบิ้ลเพิ่มของหยำฉาเนี่ยมันสำคัญนั่นเองส่วนของบลูม่าเนี่ยหลบดักหน้าเพื่ออะไรบลูม่าหลบดักหน้าเพื่อได้ damage ให้มันแรงขึ้นซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะมองว่ามันสำคัญหรือเปล่าบางจังหวะมันสำคัญไงการทำ damage แบบไวๆอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าแม่งเหมือนยำฉามากทั้งเรื่องการเปิดตัว4 turn เก่ง4 turn แรกมากๆแล้วก็ต้องหลบเพื่อเก่งและที่สำคัญก็คือเป็นสีม่วงเหมือนกันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือ <laughs> คุณจะอัพบลูม่าไปร่าง TR ได้คุณต้องไปปั้นยำฉาเบสบอลมาอีกคือมันจะเกี่ยวข้องกับยำฉาบ่อยไปแล้ว ก็เข้าใจอ่ะช่วงภาคเด็กมันโผล่มา turn 3มาแล้วก็ด่าเลยโอเคนั่นแหละครับที่เรากำลังพูดถึงฮะ มา เดี๋ยวผมขอปรับตั้งค่าให้เราเห็นดูฉากเปิดตัวหน่อยละกันนะครับผมฉากเปิดตัวของตัวฟรีนะฮะ มีน้อยตัวนะทำเป็นเล่นนะครับการที่ว่าตัวละครฟรีจะมีฉากเปิดตัวได้เนี่ยเหมือนมันเคยมียังวะ นี่นะก็เป็นฉากที่โกคูเจอกับบูม่าครั้งแรกในช่วงภาคเด็กเลยนะครับเป็นตอนแรกเลยมั้งที่เราเจอกันอ่ะบูม่ากับโกคูคุยกันนะครับแต่ว่าเสียดายไม่ได้มี มันไม่มีเสียงภาคใช่ไหม มันเป็นตัวฟรีนะก็เลยไม่ได้ใส่แรงอะไรไปลงกับงานมากเท่าไหร่เป็นแค่แอนิเมชันเฉยๆเหมือนคุณดู support memory ทำงานอะไรเงี้ย ก็ได้อะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรตัวฟรีครับ มา นี่แหละ หลักการการเล่นบลูม่านะครับ4 turn แรกเราสามารถไว้ใจนางได้เพราะว่านางมีโอกาสในการหลบติดตัวแล้วก็จากฉากเปิดตัวนั่นเองทำให้ในช่วง4 turn แรกอ่ะนางจะหลบเก่งคิดว่านะครับแล้วพอนางหลบเก่ง damage นางก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเนี้ยเซลตีดักหน้ามา2ทีถ้าบลูม่าเราหลบ2ครั้ง damage บลูม่าจะแรงมากนะครับ ลิงก์กับโกคูตัวสีเหลืองได้แค่2ลิงก์แต่ว่าไม่เป็นไร defense ตั้งต้น180,000เปิดมา turn แรกนะครับผม แต่นั่นแหละยังไม่เต็มที่ต้องให้มันตี stack effect ไม้ตายมันก่อน ดูหลบอันแน่1ครั้งนะครับผมเด็กแว้นฮะ สายซิ่งสายปาด damage 5 ล้านเห็นไหม คือแบบ คือมันทำให้ทีมเก่งขึ้นด้วยนะแล้วแถม damage มันก็แรงนะครับแถมเอาตัวรอดได้ด้วยครับติดเบิ้ลเพิ่มเป็น5 ล้านอีกแล้ว อันนี้น่าจะทำไมมัน damage มันต่ำวะ หรือว่ามันคีมันลดลงมาโอ้ติดคี2ครั้งติดเลยวะ โกคูเด็กนี่ก็8 ล้าน 8ที่สำคัญก็คือมันทำให้โกคูเด็กสีเหลืองอ่ะได้ run ท่าไม้ตายระบบ unit ด้วยนะเพราะว่ามีบลูม่าอยู่ใน turn เดียวกันใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไรวะ บลูม่าแหละทำให้มันก็ ตีแรงมากๆเลยสำหรับโกคูเด็กสีเหลืองคือเป็นตัวละครที่เล่นกับโกคูเด็กได้ดีมากๆนะครับนอกจากมันจะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเนี่ย มันก็เล่นได้ด้วยนะฮะในตอนนี้เพราะว่ามันก็หลบได้อย่างที่เห็นเอาตัวรอดได้บ้าง แต่ยังพูดเต็มปากไม่ได้ไงพอจบหลังจาก4 turn แรกไปอ่ะมันอาจจะดูอ่อนแอกว่านี้ก็ได้ ต้องมาลองดูก่อนว่าหลังจากครบ4 turn ของมันเนี่ยเวลามันโผล่หน้าตาใน turn ครั้งที่3เนี่ยมันจะมีพลังป้องกันระดับไหนไงบางทีมันก็น้อยไปมันก็อาจจะรับไม่ไหวก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับผมก็นับว่าประทับใจ damage ของมันอยู่ใน turn แรกที่มันโผล่มาก็ตี5ล้านได้อะ นั่นคือตัวมันสาย stack ATK Defense ไงจากไม้ตาย stack 4 turn อะมีเวลาให้ได้บวก ATK Defense ทับได้อยู่ตอนนี้ เดี๋ยว turn หน้า turn นี้ครับจะเป็น turn ที่เราจะได้เห็นกันว่าบลูม่าหลังจากตีไม้ตายไป2ครั้งเนี่ยมันจะมี defense เด้งมาจากแต่เดิมเท่าไหร่จากแต่เดิม180,000แล้ว turn นี้มี support จากโกฮังเด็กด้วยนะครับ โกฮังเด็กซับ defense เถื่อนนะโกฮังเด็กซับ defense 58% defense บลูม่ากูระดับตำนานแน่ๆดูกันฮะ defense 380,000แต่นี่คือยังอยู่ในเงื่อนไข4 turn ของฉากเปิดตัวแหละครับมันก็เลยจะดูเวอร์หน่อยของตัวฟรี เอาจริงแม่งเก่งนะเว้ย ถ้าเป็นเกมไวๆก็จะรับมือได้ดีมากเลยนะ defense 380,000อะแล้วโอกาสหลบก็เยอะไง หลบดักหน้าให้ทีมได้ เป็นตัวเล่นช่องแรกได้ในช่วง4 turn แรกเลยนะเล่นแท้งช่องแรกให้มันไม่เชิงแท้งหรอกคือโดนแตะมันก็เจ็บแหละแต่แบบ ผมคิดว่ามันหลบเก่งไงผมเลย ฝากความไว้ใจให้กับคุณเธอได้ครับคุณเธอเขาขับรถเก่งเขาแว้นนะครับ รถแม่งเหมือนมาไรเดอร์ริวคิเลย ไปรอบนี้ damage เหลือ3.2 ล้านเพราะอะไรวะ ทำไม damage มันตกลงมาอ๋อบูม่าไม่ได้หลบ บูม่าไม่ได้หลบมันเลย damage ต่ำครับแล้วมันเมื่อกี้แล้วมันหลบ2ครั้งได้ไงอันนี้ไม่หลบก็เลย damage drop ครับ ส่วนโกคูนี่9 ล้านมันแรงขนาด โกคูก็ไม่ได้น้อยหน้าผมบอกเลยตี9ล้าน เดี๋ยวมีบงเดี๋ยวมีเบิ้ลของเขาอีกอะโอ้โห คือทีม DB SAGA มันดีนะตอนเนี้ย มันดีแบบเล่นได้อยู่นะ ทีนี้นะครับหลังจากมันผ่านครบ4 turn เนี่ยบลูม่าเราจะอ่อนลงมาเลยนะก็ไม่รู้ว่ามันจะอ่อนลงมาระดับไหน นะครับ ที่แน่ defense จะต่ำกว่าเมื่อกี้แน่ๆผมว่าน่าจะตกลงมาเหลือหลัก 280,000 ประมาณนั้นได้แหละเพราะเมื่อกี้ก็มี support ด้วยไง ไม่รู้ว่า defense จะเท่าไหร่ครับตอนนี้ฮะ มันเหมือนหยำฉามากๆเลยเว้ย มันจะเก่งมันก็เก่งแหละแต่มันเก่งแค่4 turn นะหมด4 turn มันก็ยังเก่งนะแต่แบบมันก็จะ drop ลงมาระดับหนึ่ง มันจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดเท่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอุ๊ยแล้ว turn นี้ จะมัวรอช้าอยู่ใยผมขอใช้งาน effect card ใบนี้นะบัตร now ครับเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนๆของเรา มา เราจะมาลองดูแล้วกันอะ defense ตั้งต้น203,000เห็นไหมมัน drop ลงมาจริงฮะ มาลองดูว่าบลูม่าจะหลบเซลหรือเปล่าดักหน้ารอบหนึ่ง คืออยากให้ damage บลูม่าแรงอ่ะมันต้องหวังพึ่งให้ศัตรูมันตีบ่อยจริงเว้ยแล้วนอกจากต้องหวังให้ศัตรูมันตีดักหน้าบ่อยใช่ไหมคุณต้องมีดวงในการหลบด้วยนะเพราะศัตรูตีดักหน้าบ่อยแต่ถ้าเราไม่หลบก็เท่านั้นนะครับมันก็โดนเตะแถมเกือบตายก็ได้อะไรแบบนี้ผมก็เลยมองว่า เอาจริงตัวมันก็เก่งแต่ก็แอบเสี่ยงตายเหมือนกัน มันเก่งแบบว่าแบบใช้ดวงอะ เรียกว่าไงอะมันไม่ได้เก่งแบบว่าฝากผีสบายอะ มันไม่สามารถไว้วางใจเธอได้ครับ บางทีก็เวลาเล่นก็ควรจะ safe safe หน่อยแล้วกันอย่างเงี้ยผมใช้เทมไป1ชิ้นนะผมกลัวโดนไม้ตายแล้วมันตายได้ เพราะถ้าไม่หลบอะตายแน่นอนนะครับมา damage หลบ damage แรงแน่ตัวนี้5 ล้าน 1ก็เท่าเดิมกับตอนแรกเลย ที่มันหลบ2ทีอ่ะ คือความแตกต่างระหว่างการหลบทีนึงกับหลบ2ทีหน้าต่างกันเยอะผมว่านะ หลบครับหลบเก่งเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป3ครั้งแล้วเนี่ย ครั้งที่4ไม่เป็นไรเรามี item ช่วยกัน โกคูเด็กเหลือง12ล้าน <laughs> ตัดเข้าไปเน้นๆครับนี่คือพลังของ DB SAGA ดูไว้เอเซล ไอตัวละครตัวร้ายจากภาค Z มึงดูเข้าไว้เนี่ย DB SAGA รู้จักหรือเปล่า come on man 13ล้านเนี่ยโอเค โกฮังมัน stun ใส่เซลอะ แล้วพอยังไงครับพอเซลมัน stun ปุ๊บเซลมันก็โจมตีไม่ได้ แล้วพอเซลโจมตีไม่ได้บลูม่าก็ไม่ได้หลบไง <laughs> ไม่เป็นไร damage มันแค่เรื่องรองไม่ได้สำคัญเลยเรื่องสำคัญก็คือเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนั่นเองนะครับผม นะ defense ก็เหลือมา 260,000 อย่างว่าแหละมันเป็นการ buff จากไม้ตายแค่4 turn น่ะดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าไม่ได้เร็วไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้นานมากนะ4 turn มันไม่ได้นานขนาดนั้นมันแค่ผ่านวน2ครั้งมันก็หมดแล้วไงมันก็คงแบบ ประมาณ 300,000 400,000 ถึงอยู่แหละหลักๆก็ประมาณ 200,000 อย่างที่เราเล่นกันน่ะหลังยิงก็ 300,000 ได้นะครับหลังยิงอะนะ อย่างนั้นอยากให้มันแรงๆก็ต้องติดเบิ้ลเหมือนเดิมต้องใช้การติดเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวละครที่มันชอบ stack แล้วมันแบบ stack เป็นเวลาจำนวน turn น่ะเหมือนกันตัวละครที่มันต้อง stack เป็นเวลาจำนวน turn เนี่ยมันจำเป็นต้องอัพเบิ้ลนำมันจำเป็นต้องติดเบิ้ลเพื่อได้พลังเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนั่นเองครับ จำเป็นอยู่แหละ ตีเข้าไป3 ล้านขอเบิ้ลได้ไหม ไม่เบิ้ลวะดูผมจะโชว์พลังของบลูม่านี่บลูม่า defense 160,000ดูพลังของการหลบ2ทีติดผมไว้ใจนาง นะครับ โอกาสในการหลบ high chance มันต้องติดสักรอบอะสักครั้งอะ ผมบอกเลยว่าผมไว้ใจฮะ คนเรามันอยู่ด้วยกันไว้อยู่ได้ด้วยกันไว้ใจดู1ครั้งแบบเซียน2ครั้งแบบเทพ แล้วซัดด้วยหลอดโดคังโหมดกับท่าชาร์จพลังแบบซุปเปอร์ไซย่า ท่าชาร์จไหมก็หลังจากพอหลบ2ครั้ง damage ก็เป็น4.6 ล้านนะครับก็จะแรงขึ้นมากว่าเดิม จากปกติเนี่ยมันก็จะประมาณ3ล้านนะใช่ไหม แบบว่าหมด4 turn แรกก็ประมาณ3ล้านหลบครั้งหนึ่งหรือว่าไม่ได้หลบเลยก็จะเบานี้มาก อันนี้มันหลบ2รอบไงมันเลย damage 4ล้านได้ ตีเข้าจริง6ล้านเมื่อกี้เพราะว่าเราใช้หลอดโดคังครับ ดีฮะดี เป็นตัวฟรีที่ดีอ่ะคือบางโอกาสอ่ะมันอาจจะเล่นดักหน้าไม่ได้ก็ตามอ่ะแต่บางโอกาสถ้ามันเล่นดักหน้าได้แล้วดวงเรามาเราเล่นขึ้นอ่ะแบบเราหลบ นอกจากเราจะหลบการโจมตีอ่ะมันทำให้เรารอดใช่ไหม เรายังได้ damage ขึ้นมาด้วยไงแล้ว damage อ่ะถ้ามันมากพอมันก็รีบปิดฉากด่านไปไวได้อย่างเงี้ยก็ดี ดีมากนะครับ ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับบลูม่าเด็กแว้นตัวนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะใครลองใช้ไปแล้วบ้างนะครับรู้สึกไงกับมันก็ คอมเมนต์มาแชร์กันได้สำหรับผมก็ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่ามันก็หลักๆอยู่แล้วมันมุ่งเน้นแค่ทีม DB SAGA เอามาเพื่อเล่นกับโกคูเด็กใน DB SAGA ทำให้ DB SAGA เล่นง่ายขึ้น เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดของทีมมันเองโดยการคอยหลบเอาตัวรอดให้ทีมได้หลบดักหน้าอะไรเงี้ยแล้วมันก็ damage ก็ได้ได้ไงนอกจากจะ support ให้ทีมได้ยังคอยเอาตัวรอดได้ยังคอยช่วยทำ damage ได้ดีในระดับหนึ่งเลยก็ มันถือว่าดีเยี่ยมและในแง่ตัวฟรีอ่ะ แต่ข้อเสียมันก็ยังมีแหละครับนะก็ต้องเข้าใจกันด้วยแต่ก็โดยรวมดีมากครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย